สวัสดีครับ สวัสดีครับ เหงาเหรอ เหงาเหรอ เหงาอะเหงาเหงา นะ มาให้อาหารกันโมโม่กับชานมวันนี้มีนี้มาด้วยนะฮะ ไปไปหืมเป็นหยังเป็นหยัง เป็นหยัง เอาเอา โอ้ยมึงว่ามึงตัวน้อยบ่บอกโมโม่เอาเอา รองเท้าฉันเลอะ เดี๋ยวไปให้อาหารน้องกันนะครับ ต้องมันมีวิธีการนะไอ้พวกนี้ ดูไม่ค่อยกินนะฮะนี่เห็นไหมเนี่ยไม่ค่อยกินแล้วนะ อาหารเม็ดอย่างเงี้ย เหมือนมันแห้งอ่ะหรือยังไงก็ไม่รู้นะ ไม่ค่อยกินนะครับ ฉะนั้นแล้ว จึงต้องใช้สูตรนี้เอาขึ้นมานี่ โตแล้วก็เริ่มกินยากนะครับนะ ปกติกินง่ายนะไอ้พวกนี้ มันเหมือนอาหารมันแห้ง ผมก็เลยไปซื้อตัวนี้มานะครับนี่ นะ ก็ไม่เน้นยี่ห้อนะครับเอาที่มันที่มี มีน้ำเนี่ยมีคำว่าน้ำกิวีเนี่ยเออ นะครับ เดี๋ยวทำเองทำเองคนเดียวนะโมโม่ ถือกล้องได้ไหมถือกล้องให้ไหม หืม แต่กินแล้วดิ นี่ มันจะเป็นน้ำอย่างนี้นะครับข้างใน นะเราก็ราด ราดนะครับ จริงๆไม่อยากได้เนื้อมันนะ อยากได้ไอ้นั่น อยากได้น้ำมันนะครับ น้ำนัวนะถ้าเป็นเรานะ เราก็จะพูดประมาณว่าน้ำนัวนะครับ หิวแล้วป่ะสู โอ้ยทาเมดมือเนาะ อันนี้เขามาเทให้ตอน พนักงานผมมาที่ตรงนี้ประมาณบ่ายนะช่วงบ่ายใช่ไหม พี่เขามาให้นะแล้วก็ไม่กินกันเลยนะเป็นยังก็บ่กิน ทำไมไม่กิน บ่แซ่บตีมันแห้งบ่ หืม ชานมเด้ ฮะเป็นจังได หืม ต้องลำบากหืมต้องเอามาให้เฮ็ดเองเอง นะฮะนี่เหมือนกันนะ ลากเข้าไปนะฮะ ทำ ไม่มีผู้ช่วยนะครับ <laughs> มาคนเดียว นะ อันนี้คืออาหารนะครับอาหารเม็ดที่เอาให้ไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับแต่ว่าน้องไม่กินนะ น้องไม่กินผมก็เลยเอาตัวนี้มาผสมนะครับมีน้ำนัวนะ